ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็จะพูดถึง Cartesian Product แล้วก็ความสัมพันธ์นะครับ อาจารย์ให้ A กับ B เป็นเซตนะครับ อาจารย์จะนิยาม Cartesian Product ของ A กับ B เนี่ยก็จะเป็นเซตของคู่อันดับที่สมาชิกตัวหน้าอยู่ใน A นะครับ แล้วก็สมาชิกตัวหลังอยู่ใน B นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกภาษาฝรั่งว่า Cartesian Product ของ A with B ก็คือบอกว่า A อยู่หน้า B อยู่หลังนะครับ แล้วเวลาที่เรามีคู่อันดับใน A cross B สอง อันเท่ากันเนี่ย มันก็จะแปลว่าหน้าเท่ากับหน้าหลังเท่ากับหลังนะครับ ไอตัวนี้ก็เรียกว่า Cartesian นะครับ ก็คือ Cartesian product นะครับ แล้วถ้าเกิดเรามี R เป็น subset ของ A cross B นะครับ เราจะเรียกมันว่า R เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B นะครับ ก็เรียกว่า relation from A to B นะครับ ในกรณีที่น้อง A เท่ากับน้อง B เนี่ย เราจะเรียกว่ามันเป็น relation on A หรือเป็นความสัมพันธ์บนเซต A นะครับ แล้วก็เราจะใช้สัญลักษณ์เวลาเราเขียน เอ บี อยู่ใน R เนี่ย บางครั้งเขาก็จะเขียนเป็น เอ อาร์ บี เพื่อความสะดวกในการเขียนนะครับ มันลดไปลดไปเยอะทีเดียวใช่ไหมลดวงเล็บลดเครื่องหมายเป็นสมาชิกของไปนะครับ มันก็เป็นความสะดวกในการเขียนนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึง inverse ของความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องของ domain กับ range นะครับ ถ้าเกิดเรามี R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B เนี่ย inverse ของ R เนี่ย เราจะนิยามให้มันเป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A โดยเราจะเก็บคู่อันดับ บี เอ ทั้งหลายมา โดยที่เป็นคู่อันดับ เอ บี ที่อยู่ใน R ถ้าเกิดตอนเด็กๆเราเคยเรียนหรือเราเคยเขียนเนี่ย เราก็จะเขียนว่า เอ บี อยู่ใน R ใช่ปะ เอ บี อยู่ใน R ก็ต่อเมื่อน้อง บี เอ อยู่ใน R inverse แบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นของที่เด็กๆเราเคยเล่นกันมานะครับ ก็คือวิธีในการหาสมาชิกของ R inverse เนี่ย ก็คือให้เอาคู่อันดับใน R มาพลิกนะครับ ก็คือจากตัวหน้าไปเป็นตัวหลัง ตัวหลังไปเป็นตัวหน้านะครับ ทุกๆคู่อันดับก็จะได้ R inverse อันนี้จำไม่ต้องทวนอะไรมากนะ แล้วโดเมนก็คือการ collect ใช่ไหมการเก็บสมาชิกตัวหน้าของทุกคู่อันดับมาใน R นะครับ ก็คือเก็บ A โดยที่ A R B for some B ที่อยู่ใน B นะครับ แล้วก็ range ก็คือเก็บสมาชิกตัวหลังของทุกๆคู่อันดับที่อยู่ใน R มานะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็คือ domain กับ range เวอร์ชันปกติที่เราเคยรู้จักกันมานะครับ แล้วเราก็จะได้โดยง่ายว่าโดเมนของ R เนี่ยเป็น subset ของ A แล้วก็ range ของ R เนี่ยเป็น subset ของ B ตรงนี้อาจารย์ทวนทวนให้เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร ความสัมพันธ์ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือความสัมพันธ์สมมูลใช่ไหม equivalent relation ของเราเนี่ยนะครับก็คือปกติแล้วเวลาเรามีเซตเราสร้างความสัมพันธ์บนเซต A ขึ้นมาปกติที่นักคณิตศาสตร์จะทำก็คือความสัมพันธ์เชิงเทียบเท่าก็คือถ้าเกิดเราต้องการดูว่าของสองตัวในเซตนั้นเนี่ยมันพอจะเทียบเท่ากันได้ไหมกับอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่เรานิยมสร้างก็คือความสัมพันธ์เชิงเปรียบเทียบนะครับเชิงเปรียบเทียบเนี่ยก็คือเราต้องการเรียงอันดับสมาชิกที่เราใช้สิ่งที่เราเรียกว่า partially order ใช่ไหมอันนี้ก็คือใช้ order ในการทำแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะพูดถึง equivalent relation กันซะเป็นส่วนใหญ่ในวิชานี้นะครับ equivalent relation เนี่ยก็เริ่มจากเราจะพูดถึงสมบัติของความสัมพันธ์นะครับก็คือเราให้ A เป็น non-empty set นะครับแล้วก็ R เป็นความสัมพันธ์บนเซต A นะครับเราจะเรียก R ว่ามีสมบัติ reflex reflexive นะครับก็ต่อเมื่อทุก A ที่อยู่ใน A นะครับ A R A ก็คือคู่อันดับ A A อยู่ใน R นะครับก็คือคู่อันดับ A A อยู่ใน R แบบนี้ก็คือ A สัมพันธ์กับ A นะครับ symmetric ก็คือทุก A B ที่อยู่ใน A เนี่ย A R B แล้วก็จะได้ว่า B R A ก็คือถ้าเกิดคุณพี่ A B อยู่ใน R คุณพี่ B A ก็จะอยู่ใน R ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดมัน symmetric เนี่ยเราหา R inverse เมื่อไหร่มันจะได้ตัวมันเองถูกปะก็คือถ้าเกิดเองหา R inverse ปุ๊บมันต้องได้ตัวมันเองเพราะว่ามันพลิกปุ๊บมันก็จะอยู่ในเซตนั้นอยู่ดีนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ transitive transitive ก็คือถ้าเกิดเองมี A R B แล้วก็ B R A แล้วก็จะได้ A R C ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสมบัติที่เครื่องหมายเท่ากับมีก็คือ A เท่ากับ A A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ A แล้วก็ A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C แล้วก็ A ก็เท่ากับ C นะครับ เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์สมมูลหรือเป็น equivalent relation อันหนึ่งในเซต A นะครับ แต่ก็เราก็จะมี equivalent relation แบบอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างกันนิดหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ยังไม่ได้พูดเลยนะว่ามันคืออะไรอ่ะเราจะกล่าวว่า relation R บนเซต A เนี่ยเป็น equivalent relation นะครับ ชื่อของมันนะครับ ก็คือเรียกมันว่า equivalent relation เนี่ยบนเซต A อันนี้ก็จะก็ต่อเมื่อเนี่ย R มีสมบัติ สาม สมบัติข้างต้นนะครับ ก็คือ R จะมีสมบัติ reflexive symmetric แล้วก็ transitive นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามี R เป็น equivalent relation บนเซต A แล้วก็มี A อยู่ใน A เนี่ย เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า equivalent class ก็คือเราจะเก็บบรรดาสมาชิกของ A ที่ equivalent กับ A มาทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นของที่เทียบเท่ากับน้อง A นะครับ ของที่เทียบเท่ากับน้อง A ก็จะได้ว่า equivalent class ของมันก็จะประกอบด้วยของที่มันเทียบเท่ากับน้อง A นะครับ เนี่ยไอตัวนี้ แล้วก็เราจะสร้าง pi mod R ตัวนี้ก็จะเป็นเซตของ equivalent class ของ relation นี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือเองก็จะ collect มันมา ครูจิ้มจิ๋วๆให้เองดูก่อนที่จะไปทำตัวอย่างหน้าถัดไปนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดเรา define relation บน R นะครับ อาจารย์ทำจิ๋วๆให้เองดูตรงนี้แล้วกันนะ นะครับ แล้วเราก็นิยาม A R B ก็ต่อเมื่อ absolute A เท่ากับ absolute B นะครับ ก็ define relation บน R แบบนี้นะครับ เด็กๆก็บอกว่า เอ้ย มันก็ไม่เท่ากับนะอาจารย์ เออ มันไม่เท่ากับ แล้วมันเป็น equivalent relation ไหม ก็ต้องนั่งเช็ค สาม ข้อใช่ป่ะ ก็ absolute A เท่ากับ absolute A อ่า นี่ดูดีอาจารย์ แล้วก็ absolute A เท่ากับ absolute B แล้ว absolute B เท่ากับ absolute A เออ อันนี้ก็ดูดีอาจารย์ แล้วก็ถ้าเกิด absolute A เท่ากับ absolute B absolute B เท่ากับ absolute C แล้วเองก็จะสรุปได้ว่า absolute A เท่ากับ absolute C เออ อันนี้ก็ดูดีอาจารย์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าไอ้ตัวนี้เป็น equivalent relation นะครับ ก็เป็น equivalent relation เวลาเขียนเขียนดีๆนะครับ เป็นเด็กแมทเนี่ย เขียน equivalent relation ไม่เป็นไม่ได้นะครับ อย่าลงท้ายด้วย t เนาะ โตป่านนี้แล้วนะครับ equivalent relation นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าบน R นะครับ ไหนเราลองหา equivalent class สิ ไหนเราลองหา equivalent class สิ ถ้าเกิดอาจารย์ถามว่าไอ้ตัวนี้เป็น หนึ่งห้อย R ได้อะไร หนึ่งห้อย R ก็คือจะต้องเป็นบรรดา A เป็นบรรดา B ที่อยู่ใน R ใช่ไหมครับ โดยที่ absolute B เท่ากับ absolute หนึ่ง นะครับ อาจารย์ควรจะเขียนว่า absolute หนึ่ง เท่ากับ absolute B ใช่ปะ ซึ่งไอตัวนี้เองก็พบว่า อ๋อ อาจารย์หนูฉลาด หนูฉลาดหนูได้อะไร ตัวนี้ก็คือเป็น absolute b เท่ากับหนึ่งใช่ป่ะลูกก็ตอบบวกลบหนึ่งเห็นนะ อ่า ในบวกลบหนึ่งขึ้นมา แล้วเองก็บอกว่าคลาสของศูนย์ อ่า คลาสของศูนย์ ก็จะได้เท่ากับ b ที่ absolute b เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ก็จะตอบศูนย์ตัวเดียว แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดอาจารย์ถามคลาสของ A ใดๆ ก็จะประกอบด้วย สอง ตัวก็คือบวก A กับลบ A เห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างของ equivalent class ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะประกอบด้วยสมาชิก สอง ตัวคือบวก A กับลบ A ยกเว้นน้อง ศูนย์ จะมีสมาชิกแค่ตัวเดียว เพราะว่าเผอิญบวก ศูนย์ กับลบ ศูนย์ มีค่าเท่ากันนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดเองถาม pi mod r ก็จะเป็นคลาสที่ใช้เลขบวกอย่างเดียวได้นะครับ เราก็หรือศูนย์นะนะ เราก็จะมีสมบัติที่สำคัญของ equivalent class นะครับ equivalent class สอง equivalent class เนี่ยมันจะเท่ากันหรือว่ามันจะ intersect กันได้ empty นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเรียนสมัย principle เขาจะบอกเราด้วยว่านะครับ มันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อ A กับ B สัมพันธ์กันนะครับ เนี่ยก็คืออาจารย์เขาก็จะพิสูจน์ได้ว่า equivalent class เดียวกันก็คือแปลว่า A R B นะครับ อันนี้ก็ทวน print math ให้นะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปอาจารย์เขียนว่า equivalent class นี้เท่ากับ equivalent class อีกอันนึง แปลอัตโนมัติเลยนะครับว่ามัน relate กันนะครับ แปลอัตโนมัติเลยนะเว้ย แล้วก็ถ้าเกิด equivalent class มัน intersect กันได้ empty ก็แปลว่า เอ บี ไม่อยู่ใน R อัตโนมัตินะครับ แล้วก็น้อง equivalent class เนี่ยจะ union กันแล้วได้เต็ม A ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ว่า union กันมันจะเป็น disjoint union ด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เราจะกล่าวว่ามันจะ partition set A อันนี้ print math ทั้งนั้นนะครับ มันจะ partition set A เองอาจจะลืมไปแล้วเพราะว่าเรียน print math มาเทอมหนึ่งแล้ว แล้วไม่ได้ใช้อะไรนะครับ Abstract ใช้ ครูค่อนข้างมั่นใจว่า analysis ก็ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆย่อยไปแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ คราวนี้เราจะมาแสดงว่าไอ้ equivalent class ที่ ขอโทษ equivalent เอ่อ relation ที่นิยามแบบนี้นะครับ เราให้ เอ บี อยู่ใน Z เรานิยาม A สามขีด B แล้วก็ mod n ก็ต่อเมื่ออ่าคุณพี่ n หาร a ลบ b ลงตัวนะครับ ตรงนี้เราจะแสดงก่อนว่ามันเป็น equivalent relation นะครับ ก็เราจะแสดงว่าเป็น equivalent relation เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องทำสามข้อนะครับ เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้ อาจารย์จะต้องทำสามข้อข้อแรกนะครับ ข้อแรกก็คืออาจารย์จะต้องให้ A อยู่ใน Z มานะครับ อาจารย์ก็จะได้ว่านะครับ อาจารย์ก็จะได้ว่าอะไรนะ n หาร a ลบ a ลงตัวใช่ไหม เพราะว่า n หารศูนย์ลงตัวใช่ป่ะ อ่า อ่า ตรงนี้ก็ เพราะว่า a ลบ a เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะได้ว่า n หาร a ลบ a ลงตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ก็จะได้ว่า a congruent กับ a mod n นะครับไอตัวเนี้ยเดี๋ยวในอนาคตเราจะอ่านมันว่า congruent นะครับ congruence นะครับเดี๋ยวเรียนอยู่แล้วบทที่สองนะครับ ถัดมานะครับ ก็อาจารย์ต้องให้ A B อยู่ใน Z นะครับ แล้วก็อาจารย์จะสมมุติว่า A congruent กับ B mod n นะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะได้ว่า n หาร a ลบ b ลงตัวนะครับ อาจารย์ก็จะได้ว่า n ก็หาร b ลบ a ลงตัวนะครับ ซึ่งก็แค่พลิกอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ต้องทำให้ดูยาว เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เองก็จะได้ว่า b congruent กับ a mod n นะครับ ก็ไม่ยากอะไร โอเคนะ ถัดมานะครับ ข้อที่สาม อาจารย์ให้ A B C เป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็คุณพี่ A congruent กับ B mod n และคุณพี่ B congruent กับ C mod n นะครับ อาจารย์ก็จะได้ว่าคุณพี่ n หาร a ลบ b แล้วก็คุณพี่ n หาร b ลบ c เพราะฉะนั้นอาจารย์จะได้ว่า n หารผลรวมนะ ก็ a ลบ b บวก b ลบ c นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ n ก็จะหารตรงนี้รวมกันได้เท่าไหร่ ก็จะเป็น a ลบ c ลงตัว เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะสรุปได้ว่า a congruent กับ c mod n นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะได้ว่าไอความสัมพันธ์นี้นะครับ mod n เป็น equivalent relation โอเคนะ ไอตัวนี้จะเป็น equivalent relation บน Z นะครับ เป็น equivalent relation บน Z โอเคนะ มันก็จะ reflexive symmetric แล้วก็ transitive นะครับ ถัดมาถ้าเกิดโจทย์มันอยากได้ equivalent class นะครับนะครับ เราจะไปสรุปเรื่อง all equivalent class กันอีกทีด้วย division algorithm ใน section หรือในบทถัดไปนะครับ เราทำ equivalent class จิ๋วๆให้ดูก่อน ถ้าเกิดอาจารย์ต้องการศูนย์นะครับอ่ะสมมุติอาจารย์ใช้ตัวย่อนะศูนย์ห้อย n แบบนี้นะครับ สมมุติ relation ของเราชื่อน้อง n เฉยๆนะครับศูนย์ห้อย n ตัวนี้เราจะได้ว่ามันคืออะไรนะ มันคือน้อง b ที่อยู่ใน z โดยที่ศูนย์ congruent กับ b mod n นะครับ ซึ่งไอตัวนี้มันแปลว่านะครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาเหลืองป้ายแล้วกัน ซึ่งไอตัวนี้เนี่ย มันแปลว่า b หา n หาร b ลบศูนย์ลงตัว เพราะฉะนั้นมันก็จะแปลว่า n หาร b ลงตัวนะครับ ซึ่ง n หาร b ลงตัวก็แสดงว่า b เนี่ยมันจะต้องเป็น multiple ของน้อง n ก็จะได้ว่ามันเป็น b b ตัวนี้ก็จะเป็น multiple ของน้อง n ใช่ไหมมันก็จะเป็น nq โดยที่ q อยู่ใน z เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ b มันก็จะ เพราะฉะนั้น b ก็ต้องเท่ากับ nq for some q นะครับ for some q ที่อยู่ใน z นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น equivalent class ของศูนย์นะครับ แล้วในทำนองเดียวกันเราก็พูดถึง equivalent class ของ หนึ่ง ของ สอง อะไรแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไปเขียนบนหัวอาจารย์ ตรงนี้ก็ equivalent class ของ หนึ่ง นะ ก็จะได้ว่ามันคือเซตของ b อยู่ใน z โดยที่ หนึ่ง congruent กับ b mod n นะครับ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่พอ หนึ่ง congruent กับ b mod n ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไฮไลท์สีฟ้านะครับ ตัวนี้อ่ะเราจะได้ว่า n หาร หนึ่งลบ b ลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ หนึ่งลบ b เท่ากับ nq for some q ที่อยู่ใน z นะครับ เพราะฉะนั้นน้อง b นะครับ น้อง b ของเรานะครับ ก็จะหน้าตาเป็น n q แล้วก็ลบหนึ่งนะครับอาจารย์ขออนุญาตนิดนึงนะ ตรงนี้อ่ะตรงนี้เนี่ยเขียนเขียนอย่างนี้มันก็เขียนได้ แต่เขียนอีกอย่างหนึ่งก็เขียนได้ ตรงนี้ก็ก็ขออนุญาตเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อความเขียนสะดวก ก็อ่ะครูยอมครูยอมงี้นะถูกถูกอ่ะครูยอม ตัวนี้มันจะเขียนเป็น n คูณลบ q แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ มันจะเขียนเป็น n คูณลบ q แล้วก็บวกหนึ่ง ลบ q อยู่ใน z ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็แปลว่า n นะครับ b หารด้วย n นะครับเอาครูเขียนภาษาไทยนะครับ ตรงนี้เขียน แล้วเดี๋ยวจะเขียนภาษาอังกฤษให้ เอาภาษาไทยไปก่อน เหลือเศษหนึ่งอ่ะ มันจะแปลว่า b หารด้วย n เหลือเศษหนึ่งนะครับ ก็ไม่เอาภาษาไทยนะครับ ตรงนี้เราจะบอกว่า n นะครับหารด้วยก็คือตัวนี้ b หารด้วย n เหลือเศษหนึ่งใช่ไหมก็คือ the remainder นะครับ when b is divided by n จะเท่ากับหนึ่งนะครับ ก็ the remainder นะครับ when b is divided by n เป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็คือ b หารด้วย n เหลือเศษหนึ่งครูเขียนภาษาไทยไปแล้วนะ แต่ครูเขียนภาษาฝรั่งให้ เพราะฉะนั้นไอ้น้องคนนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่าคลาสของ หนึ่ง n เนี่ยมันก็จะหน้าตาเป็นครูก็แทนที่จะใช้ลบ q ครูจะเขียน n q ใหญ่แล้วก็บวกหนึ่งโดยที่ q ใหญ่อยู่ใน z แบบนี้นะครับ ก็เขียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เองก็เดาได้เลย ก็คือถ้าเกิดเองมี สอง n มันก็จะเป็น n q ใหญ่บวกสอง โดยที่ q อยู่ใน z นะครับ ได้แบบนี้ออกมานะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คลาสทั้งหมดเนี่ย โดย division algorithm เองก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเองเอา n ไปหารจำนวนเต็มอะไรก็ตามนะครับ เองเอา n ไปหารจำนวนเต็มอะไรก็ตาม มันจะมีเศษเหลือได้ทั้งหมด n แบบคือเศษศูนย์นะครับ เศษศูนย์ก็คือลงตัว แล้วก็เนี่ยเศษศูนย์อยู่ตรงนี้ แล้วก็เศษหนึ่งเศษสองแล้วก็เศษ n ลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น equivalent class ทั้งหมดนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเศษ n ลบหนึ่งโดยที่ q อยู่ใน z นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็อยู่ในหน้าจอเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราใช้เป็น representative ก็คือน้องศูนย์นะครับ แล้วก็น้องหนึ่งนะครับ น้องหนึ่งน้องสองนะครับ แล้วก็น้อง n ลบหนึ่งแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของ equivalent class ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตรงนี้เนี่ยเราจะอุบอิบใช้ division algorithm ที่เคยเรียนมาใน Math Model แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปย้ำอีกทีตอนเราเรียนบทที่สองนะครับ ตรงนี้อาจารย์ขออนุญาตเขียนเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันน่าจะอยู่ในตรงนี้นะครับ by division algorithm โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการหา equivalent class นะครับ อาจารย์ทำให้ดู สอง ตัวอย่างก็คือแบบน้องคนนี้กับแบบน้องที่เป็น congruent to modulo นะครับไอตัวนี้นะครับ ตรงนี้ mod เฉยๆเนี่ยก็มาจากคำว่า modulo นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเจอกันในบทถัดไปหรือใน topic ถัดไปนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเบรกไว้ตรงนี้นะครับ จบเรื่องความสัมพันธ์พอดีนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ยอาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับฟังก์ชันนะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่เราจะทวนกัน ฟังก์ชันก็จะรวดเร็วนะครับ ก็จะไปเน้นที่ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็ทั่วถึงอะไรพวกนี้นะครับ ก็คงไม่ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรนะครับ โอเคครับ ก็อาจารย์ก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ